สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้ก็พาพี่น้องมากินปลาหมึกย่างหอมๆนะครับ พี่น้องไข่เต็มท้องทุกตัวเลยนะครับ แต่นี่น้องมนต์เขาตัดแล้วครับ แล้วก็หมูย่างหอมๆครับ พี่น้องน้ำจิ้มก็น้องมนต์เขาทำเองนะครับ กินกับขนมจีนเนาะ
ใช่ค่ะ
ผักก็มีผักคาวตองแล้วก็แตงกวาผักสลัดนิดนึงครับ พี่น้อง หอมมากนะครับ พี่น้องแดงย่างเองครับ เจ้านายซื้อให้ครับ
ใช่
พี่น้องเจ้านายสั่งมาเขาก็แบ่งให้กินเนาะ
ใช่ค่ะปลาหมึกนะคะไม่ได้ซื้อนะคะพี่น้องเจ้านายสั่งมาแล้วก็ให้เรากล่องนึงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็มาย่างกินนะ
ไข่เต็มท้องเลยนะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาแซ่บๆเลยกันครับ พี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินปลาหมึกย่างแล้วก็หมูย่างจ้อมกันกินกันกับ ข้าวเชียนเลยค่ะเนาะมาหากินจ้อมกันค่ะ
ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะพี่น้องนี่เลยนะคะหมู
มาครับ กินกับขนมจีนครับ มาทานด้วยกันครับพี่น้องนี่ครับปลาหมึก
มีไข่ทุกตัวเลยเนาะ
ใช่ครับ
มาย่างกินเองนะคะพี่น้อง ย่างเตาถ่านหอมๆสุดยอดมากเลยนะคะ น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ตอนเดียวก็เสียบไม้แล้วก็ใบย่างเนาะ ที่นี่ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ไม้มันครับพี่น้อง ก็เอาออกเลยครับ น้องมนต์เขาก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
อยากกินเมี่ยงปลาทูเนาะ เดี๋ยวไปข้างนอกซื้อ มาทำกินเอง เราเคยกินเนาะเคยกินข้างเนาะ
นี่เลยนะคะพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย แซ่บจริงๆนะคะพี่น้องน้ำจิ้ม เข้มข้นมากเลย
ขอบคุณมากครับพี่น้อง ที่มารับชมและ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องทุกกำลังใจครับ เรื่องกับน้องมนต์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันเนาะ ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเหมือนกันครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับพี่น้อง สู้ไปด้วยกันครับ คนเราทุกคนครับพี่น้องแต่ว่า ใครก็แบบ ไม่ว่าเราจะทำอะไรครับพี่น้องเราต้องนับศูนย์ขึ้นครับพี่น้อง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
ใช่ครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สักวันเราก็ต้องถึงครับ เหมือนแบบว่า เราทำอะไรก็ เหมือนแบบเราเลื่อนขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ถ้าเราแบบว่าเลื่อนขึ้นแล้วก็ ขึ้นซีกหนึ่งแล้วก็ย่างไปอีกซีกที่สามนี่ไม่ได้ครับพี่น้อง เรากระโดดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ครับมัน เร็วตกครับพี่น้องเนาะ ก็ ค่อยๆไปอะไรเงี้ยครับพี่น้อง ให้กำลังใจเช่นกันและกันอะไรเงี้ยครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
สักวันต้องถึงนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
สู้ต่อไป
บางตอนเรียน อยู่โรงเรียน ได้เรียนหนังสือแบบ มันจะมี กระต่ายกับเต่าเนาะ ที่เขาแข่งกันน่ะว่าใครจะถึงจุดหมายก่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้กระต่ายมาว่าฉันเดี๋ยวฉันจะ <laughs> นอนพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยเต่ามันช้ายังไงก็ฉันต้องชนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กระต่ายว่าเดี๋ยวฉันจะนอนพักก่อน ยังไงฉันต้องถึงก่อนมั้ย ทีนี้เต่าก็ไปเรื่อยๆชีวิตคนเรามันก็แบบนั้นเนี่ยครับพี่น้องก็ค่อยๆไปอะไรเงี้ย ทีนี้ <laughs> กระต่ายนอนก็นอน แต่ว่า
เผลอหลับไป
เผลอหลับไปลืมตื่นเลยครับ เต่าก็ไปเรื่อยๆแล้วไปถึงก่อนเลยเนาะครับพี่น้องอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าอะไรนะครับเป็นแต่ว่าชีวิตคนเราอะไรเงี้ยครับพี่น้อง บางคนว่า
ถ้าเรา
ถ้าเราไม่ทำหรือว่า ความพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราคิดอยู่ในใจถ้าเราไม่พูดออกมาอะไรเงี้ยใครก็ไม่รู้ครับพี่น้อง ว่าเราพูดไปแล้วมันจะผิดหรือถูกเราก็ไม่รู้ครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันครับพี่น้อง บางคนก็แบบว่า ทำแบบนู้นแบบนี้แค่นี้เองง่ายง่ายแค่นี้ทำไมทำไม่เปลี่ยน ทำไมไม่ถึง ไม่เหมือนคนอื่นเขาสักทีอะไรเงี้ยแต่คนเราความคิดกับจุดยืนมันไม่เหมือนกันครับพี่น้องคนเราเนาะ บางคนก็ เกิดมาก็มีพร้อมทุกอย่างบางคนก็ มาเกิดมาก็ ไม่มีอะไรสักอย่างครับพี่น้อง ก็แล้วคิดใช่ว่า ขณะตอนเราเกิดมา มันมีเสื้อผ้าใส่ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังมีเสื้อผ้าใส่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ใครๆก็เกิดมาก็เหมือนกันทุกคนครับพี่น้อง ถ้าเราทำอะไรยังไงเราก็ต้อง ถึงจุดหมาย แต่ว่ามันจะ จุดหมายแล้วมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็อยู่ที่เราครับพี่น้อง บางคนก็ แบบไม่โลภมากก็พอกินพออยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็อยากจะรวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องพูดตรงๆเรื่องไม่คิดว่าจะรวยมากครับพี่น้องแต่พอกินพออยู่อยู่กับครอบครัวพี่น้องอบอุ่นอะไรเงี้ย แค่นั้นก็ พอแล้วครับ บางคนก็โทษพ่อโทษแม่แบบว่า เราเกิดมาพ่อแม่ไม่ทำอะไรไว้ให้เราเลย เกิดมาเป็นลูกคนจนอะไรเงี้ย พ่อแม่เขาก็ทำแค่ให้เราเป็นคนมันก็บุญแค่ไหนแล้วครับพี่น้อง แล้วโชคดีขนาดไหนครับเขาก็เลี้ยงเรามา แต่ถ้าคนยังไม่เคยมีลูกเขาก็ไม่รู้หรอกครับพี่น้อง ว่าเลี้ยงลูก ตั้งแต่เล็ก ตอนนั้นเนาะ เท้ามีแค่2 นิ้วครับพี่น้อง ตอนนี้มีคืบกว่ามั้งก็ <laughs> พ่อแม่เลี้ยงมา ไม่ใช่เรื่องง่ายครับพี่น้องเนาะ เป็นคนหนึ่ง เกิดมาเป็นคนหนึ่งชาตินี้ สำหรับแรงนะแบบว่าถ้าเป็นคนแบบว่าเกิดมาในแบบ ฐานะดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่รู้สึก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าทุกข์หรือสุขมันก็ ผ่านได้ทุก อย่างครับพี่น้อง อร่อยมากครับพี่น้อง
กินไปคุยไปนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ